มีคนสอบถามเข้ามาว่าไต่สวนมูลฟ้องเสร็จแล้วนะครับศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องนะครับ นัดต่อไปเนี่ยจะต้องทำอะไรนะครับแล้วหมายศาลเนี่ยจะมาอีกประมาณกี่วันนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เรื่องของหมายศาลนะครับ มันไม่มีกำหนดระยะเวลาตายตัวนะเช่นมันไม่ได้บอกว่าเหมือนระยะเวลาอุทธรณ์นะครับต้องอุทธรณ์ภายใน1เดือนหรือกำหนดเรื่องของการยื่นคำให้การที่จะต้องทำคำให้การภายใน15วันถ้าปิดหมายก็30วัน หมายเรียกนะหลังจากที่มีคำสั่งประทับรับฟ้องแล้วนะครับก็คือโจทก์ไต่สวนมูลฟ้องแล้วคดีมีมูลนะในคดีอาญานะในคดีที่ราษฎรฟ้องกันเองนะ ก็จะมีหมายเรียกส่งไปยังที่บ้านนะให้ดูง่ายๆอย่างนี้ครับผมก็มักจะบอกอย่างนี้ครับว่าปกติก็นับถัดไปเลยครับอีกประมาณเดือนหนึ่งนะฮะหรือเดือนครึ่งนะ45วันถ้าหากว่ามีการส่งหมายข้ามเขตแต่มันก็ไม่ได้เป็นตัวเลขเป๊ะๆนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ วันนัดที่ว่างระหว่างทนายโจทก์และ ศาลอีกทีหนึ่งถ้าหากว่าทนายจำเลยเนี่ยไปถามค้านเนี่ยเขาก็จะดูกัน3ฝ่ายนะทนายโจทก์ทนายจำเลยแล้วก็ศาลนะครับ ว่ามีวันว่างตรงกันอะไรยังไงหรือไม่ซึ่งอาจจะนานเกินเดือนครึ่งอาจจะไปถึง2เดือนหรือ2เดือนกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเคสแต่ละคดีนะขึ้นอยู่กับว่าศาลท่านจะมีคดีเยอะหรือเปล่านะครับในศาลนั้นๆในบัลลังก์นั้นๆนะครับ ซึ่งนัดต่อไปนะครับหลังจากที่ศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องนะคือท่านต้องตกเป็นจำเลยนะครับ ในคดีอาญาซึ่งการตกเป็นจำเลยหมายความว่าท่านจะต้องประกันตัวนะครับมีคดีที่ไม่ประกันตัวไหมคือ ก็ ถ้าศาลสั่งโดยที่ไม่ต้องวางหลักทรัพย์ครับนะหรือว่ามีการสาบานตนหรือว่าติดกำไล EM โดยที่ไม่เรียกหลักทรัพย์อันนี้ก็ไม่ต้องวางเงินนะครับอันนี้เป็นกรณีที่ เกิดขึ้นในคดีที่ไม่ได้ร้ายแรงนะครับเช่นคดีฉ้อโกงทุนทรัพย์น้อยนะครับหรือหากว่าเป็นคดี หมิ่นประมาทศาลก็ให้สาบานตนก็มีนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่ศาลนะอันนี้ก็ มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะเป็นดุลยพินิจนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านนะครับ ตกเป็นจำเลยประกันตัวไปแล้ว หรือยังไม่ได้ประกันตัวแต่ไม่มาศาลอันนี้ศาลจะออกหมายจับนะครับ ศาลจะออกหมายจับนะอันนี้ก็ระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะครับก็คือเดี๋ยวถ้าศาลประทับรับฟ้องแล้วก็รอหมายครับนะเดี๋ยวหมายก็ส่งไปยังภูมิลำเนานะครับไม่ต้องตื่นเต้นตระหนกตกใจไปนะครับเอาละนะครับถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้นะครับต้องการติดต่อสอบถามก็ inbox เข้ามาได้นะครับ